สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนครับ พ้อกับบ่าวเปียกคือเก่าครับ กับยามมื้อแลงครับมื้อนี้ กับน้องฟุกครับมื้อนี้ครับ
ครับ
ยามมื้อแลงมากิน โอ้กับข้าวหลายครับมื้อนี้ครับพี่น้อง <laughs> มีแต่แนวเป็นแต่แซ่บครับพี่น้องครับ
ได้หยังแน่นี่
โอ้นกกระทาทอดพี่น้อง เหลืองหุ้ยเป็นแต่แซ่บครับพี่น้อง
นกกระทา
นี่ใส่ทอดครับใส่เป็ดทอด ลาบเป็ดต้มแซ่บครับต้มเป็ด โอ้
อันนี้ก็ต้มเป็ดอัน
ที่เด็ดครับพี่น้องต้มเป็ดของอันเสี่ยตั้มเพิ่น
ทีมงาน
เพิ่นอยู่ร้านเพิ่นอยู่อันนั้น แถวหน้าที่ดินเด้อครับพี่น้อง ของจังหวัดหนองคายเฮาแหละครับในอำเภอเมืองครับพี่น้องหน้าที่ดินครับพี่น้องแถว
ผู้ใดอั่น
อ่า วงเวียนพญานาคครับพี่น้องครับ
ผู้ใดอันนั้น อยู่หนองคายก็แวะกินได้ครับแม่นบ่
แมน
แวะกินได้ครับ
แซ่บครับร้านเพิ่นขึ้นชื่อตัวครับพี่น้องแซ่บครับพี่น้อง ลองไปเบิ่งเด้อครับคันผมว่าเออคันว่าผมขี้ตั๋วครับพี่น้อง
แต่ว่านี่โอ้คันซ่านี่บ่ได้กินครับนี่เบิดครับ
<laughs> นี่ครับ
ส่วนมากสิเบิดก่อนหมู่ครับ
ร้านเสี่ยตั้มเพิ่นครับเพิ่นอยู่หน้าที่ดินแหละครับพี่น้อง ฮะ เอา เสียเวลาเว้าหลายครับ
นกอันนั้นอันนี้ก็เทื่อแรกเลยครับนี่
<laughs> นี่เทื่อแรกครับผมบ่เคยกินจักเทื่อนี่พี่น้องนี่อันนกกระทานี่ครับ
อันนั้นตระกูลนกนี่มีเทื่อแรกเลยครับนกบ่เคยกินจัก
เนี่ยใส่ลาบก่อนเนาะ
บ่เคยกินจักอย่างนกนี่ สดเปีย เอาเอาดีก่อนหมู่
อืม กินเท่าไหร่ก็แซ่บเพื่อนเนาะลาบเพิ่นนี่
แซ่บครับ มักต้มเลยครับต้มถึงใจอีหลี เอ๋ มื้อนี้คิดอยากกินครับ
ลองดูก่อน ลองเคยยัง อืม
อืม
โอ้แซ่บ ใส่ทอด
อืม ซื้อใส่เพิ่นก็แถมน้ำจิ้มมาให้ครับเนี่ย
อืม นี่บ่น้ำจิ้มอ่ะแจ่วอ่ะ ลองนะ อืม อืม แซ่บอยู่ตัวละ
แม่นเหรอ
<laughs> อันนี้เป็นกับแกล้ม
เปื่อยดี
อืม
โอ้บวงกับค้าเลยเนี่ย โอ้พี่กระติดมากเลยครับ
อืม
อ๋อ
โอ้ต้มนี่ เขาท่าแซ่บ
เนาะลองมึงก่อนนะ
หืม
เดี๋ยวนะ เพิ่นกินเบิดตั้งที่เลยบ่น่ะ
แม่น
แม่นไข่โตเว้ย
ติดอะพี่เนาะ ไปงั้น
อืมเนาะ อืม
เออ
ถึงเครื่องต้องแบบนี้
โอ้ลาบเป็ดนี่แซ่บ อืม สดน้ำแกงเลยสมัครขึ้น
ของเพิ่นแซ่บอีหลีครับ อืม เปื่อยดีแล้ว มันเป็นกับแกล้มก็ได้เนาะ
อืม มันเย็นแล้วไม่ออกเหนียวเนาะ
เหนียว
หูเสียงดังไปหูแห้งไป มันดีขึ้น
ผู้ใดอยู่ใกล้ไปลองเบิ่งก็ได้นะครับ โอ้
คำละตัว
ตูก็สิ ส่ำนี้ล่ะเนาะ
อืม
นี่ครับข้างในเขา รสชาติออก คล้ายๆ ไข่ไข่โตเว้ย
บ่จุใจ
เอาไปเอามาลาบเป็ดขายดีกว่าหมู่ครับ รสจี๊ดจ๊าดดีเลย อืมเหงื่อแตกครับ
เอา
เหงื่อกระไรพวกเหงื่อบัดนี้ สดมึงนู้
จดเลยมันไปถึงใจ
ครับ
สดเลยพวก จังไดคือรู้อย่าง น้ำต้มแท้ แซ่บอ่ะ
แซ่บครับ เปื่อยดีครับ อืม เอา เหงื่อกระไรพวกเหงื่อไปเลย
อืม เผ็ดหวานหรือว่าไง
เผ็ด
อืม มันบ่เข้าก็ใส่มือตัว แม่นบ่ <laughs> เอาไว้นี่ก่อนบักพริกอะ ของเผ็ด
อืม ขี้มูกอะไรเพราะขี้มูก นี่ครับ เปื่อยบ่เปื่อย
เอา
โอ้ คนละโต <laughs> โอ้ คือโตน้อยแท้
มันก็ตัวใหม่นกกระทา
อ๋อ สดน้ำรองคอครับ โอ้ฮ้อนอ่ะ เขียดก็ฮ้องแล้ว
เอา โอ้ เดี๋ยวแซ่บยังไงเนาะ
แซ่บครับ อืม
โอ้นกกระทากับแซ่บอยู่พี่น้องครับ ต้องทอดใหม่ๆอันนี้มันจะหน่อยนึงมันจะบ่อยากกรอบปานใด แต่เป็นอาหารกับแกล้มพี่น้องโอ้คักครับพี่น้องเป็นกับแกล้มเด้อ <laughs> โอ้แต่ส่วนลาบเป็ดนี่ครับ แซ่บครับพี่น้องครับ ต้มทอดใส่ แซ่บครับพี่น้องเอา ขอขอบคุณหลายๆครับที่ให้เกียรติติดตามชมของคลิปของบ่าวเปียกครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับผมกำลังฟุกกับสิขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องครับ คลิปหน้าเจอกันไหมครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ